จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสำหรับงานประกาศรางวัล SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 นะคะที่จัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการนะคะที่มีการพัฒนาและดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะอีกทั้งต้องการสร้างสรรค์และความตื่นตัวในกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจ SME ให้ได้มีแรงกระตุ้นนะคะเพื่อพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอโดยบริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัดนะคะโรงงานรับผลิตอาหารเสริมแบบครบวงจรที่โดดเด่นเป็นอย่างมากนะคะในเรื่องของการผลิตกาแฟพร้อมดื่มจากสารสกัดอันทรงคุณค่ามากมาย ที่ผ่านการคิดค้นสูตรโดยทีม RD ผู้เชี่ยวชาญของทางบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นาคา วันดี แสนรัก ที่ล้วนประสบความสำเร็จนะคะและมียอดขายถล่มทลาย ภายใต้การบริหารงานโดยคุณอุไรวรรณผู้บริหารสูงสุด และคุณปัทวีนะคะที่ปรึกษาบริษัทเดอะไพร์ทอนจำกัดถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 ในสาขา The Best of Factory and Innovation นะคะไปเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีนเดอะไพทอนค่ะ
โอเดอะไพทอนค่ะ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ SME Award ให้รางวัลเดอะไพทอนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้มารับรางวัลวันนี้ค่ะ
เดอะไพทอนเองเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะคะ ที่น่ะเริ่มมาจากการเป็นแม่ค้าเราเลยกล้าการันตีว่าเราอ่ะ เข้าใจแม่ค้าแล้วก็รองรับแม่ค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะเรา one stop service เลยนะคะเริ่มตั้งแต่ขออย.ช่วยทำ packaging
พัฒนาสูตร
ใช่ค่ะพัฒนาสูตรแล้วก็ช่วยคิดโปรโมชั่นราคาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยหมดเลย แม้กระทั่งว่าที่ออฟฟิศเราอะค่ะ มี
production
เนี่ยค่ะสตูดิโอเนาะช่วยถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ feedback ถือว่า ความเติบโตของอาหารเสริมหรือว่าการขายออนไลน์อะค่ะ มันขึ้นทุกปีค่ะ อย่างปีนี้เองเราอะยอดขายเราก็มากขึ้นกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ถ้ามองว่า ความเติบโตมันยังได้เรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าธุรกิจเกี่ยวกับhealthy and beauty เนี่ยค่ะ ก็เติบโตขึ้นทุกปีนะคะมีค่ะ
มีค่ะ มีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาหาเราเหมือนกันค่ะ อย่างกาแฟเรามีอเมริกาเนาะแล้วก็อย่างมีลูกค้าของเราที่อยู่ในประเทศก็ส่งออกมีค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
คือดรจีนะคะ เป็นคอลลาเจนทั้งชงดื่ม แล้วก็เป็นแบบ pure นาคา มี 5 รสชาติค่ะ แล้วก็มีแสนรักค่ะ ก็เป็นกาแฟเหมือนกัน แล้วก็วันดีก็เป็นกาแฟค่ะ แล้วก็ นิพานาริโกะค่ะ แล้วก็ ไฟเบอร์อิชากาแฟอิชา แล้วก็ฮันนี่คิวค่ะ และอีกแบรนด์อีกมากมายค่ะ ค่ะ เริ่มต้นไม่ถึงแสนเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเดินมาหาเดอะไพทอนนะคะ ราคาเพียง 6 โปรเรานะคะ เริ่มต้นเพียง 69,999 บาทค่ะ 1,000 กล่อง บรรจุ 5 ซองนะคะ แล้วก็อีกโปรที่ขายดีนะคะ 99,999 บาทค่ะ 1,000 กล่อง แล้วก็บรรจุ 10 ซองค่ะ ก้าวต่อไปอย่างของกีนอ่ะกำลังจะเปิดโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางนะคะ ภายในสิ้นปีนี้ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยเริ่มผลิตเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาสูตรไปพร้อม ๆ กันค่ะ แล้วก็เรากำลังจะเริ่มขยายไป อาเซียนไป เหมือนแบบต่างประเทศมากขึ้นค่ะ
ไปต่างประเทศ ได้เลยค่ะมีของเรามีเพจโรงงานรับผลิตอาหารเสริมชื่อเดอะไพทอนนะคะ แล้วก็สามารถเข้า search เข้าไปใน Google ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าโรงงานรับผลิตอาหารเสริมเดอะไพทอนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี Line แอดด้วยค่ะ @เดอะไพทอนเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ
ค่ะก็เดอะไพทอนนะคะอีน่ะเริ่มต้นมาจากการเป็นแม่ค้าเนาะอีนเองอ่ะมีโมเดลให้ทุกคนเลยทุกคนสามารถเดินเข้ามามาปรึกษาเราได้ ไม่ว่าคุณจะขายของเป็นหรือไม่เป็น แค่คุณมีใจมาการมีใจ อินมองว่าทำอะไรก็สำเร็จค่ะ เพราะณตอนนี้ตลาดออนไลน์เป็นยอดขายที่บูมมาก ถึงสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบไหน อย่างณตอนนี้ค่ะ บ้านเราน้ำท่วม แต่สภาพขายออนไลน์ยังขายได้ เพราะว่ากินมองว่ามันยังพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดทุกคนอ่ะอยากจะผลิตสินค้าหรือว่าแค่อยากจะปรึกษาอยากรู้ว่าเฮ้ยการขายอะไรเขาทำแบบไหน สามารถเดินเข้ามาปรึกษาเราได้เลยค่ะ เราสามารถเป็นแรง support เป็นเบื้องหลังให้แบรนด์ดัง ๆ ได้แน่นอนค่ะ
ก็ ฝากเชิญชวนนะคะแม่ค้าออนไลน์หรือว่าผู้ที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็เชิญชวนมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ มาปรึกษาว่าอยากได้แบบไหนอยากทำอะไรนะคะเราสามารถเป็นที่ปรึกษาของท่านได้ค่ะ แล้วก็มาคุยกันก่อน
แล้วก็นะตอนนี้นะคะเดอะไพทอนค่ะมีโครงการรับ KOL หรือว่าแม่ค้าออนไลน์คนไหนที่ไม่มีทุน คนไหนที่อยากเป็น partner กับโรงงาน เรารับเป็น partner ให้เราเป็นทีมหลังบ้านให้ผลิตสินค้าให้คุณทำการตลาดหน้าบ้าน คุณก็คือพกแค่ใจมาค่ะก็คือพร้อมที
ใช่ค่ะ พร้อม่ลุยกับเรา
จะ เติบโตไปกันพร้อม ๆ กันค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0981462644 ได้เลยนะคะ